อ่าสวัสดีนะครับ ผมตงนะครับ แอดมินแฟนเพจติวหุ้นเนาะ เดี๋ยววันนี้ลองดู หุ้นทรงต่างๆนะครับ จากแหล่งข่าวนะ ผมมองว่า บางทีเนี่ยข้อมูลที่เราหาจาก เอฟ หก นะ Most Active Volume นะครับ เข้าผิดปกติ ห้า วันถูกไหมครับ เอฟ หก แล้วมีอะไร Top Gainer Top Volume พวกนั้นนะเราสามารถเอาหุ้นมาดูได้หมดเลยนะ แต่ยังไม่ใช่จังหวะเข้านะ อย่าลืมว่าเราต้องหาลักษณะของทรงนะครับ หัวใจหลักของเราคือทรงนะ ทรงที่เกิดที่จะเข้าเข้าทำกำไรนะครับ แต่ถ้าเกิดเราหาจากสามแหล่งเนี่ย ครบหมดละ เอฟ หก ก็แล้ว Top Gain ก็แล้ว Top Volume ก็แล้ว แล้วจะหาจากแหล่งไหน หาจากแหล่งข่าวสิ อ่า ลองดูจากข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์นะ ผมก็จะมีข่าวหลายหลายหลายค่ายนะ อย่างเช่นทันหุ้น ข่าวหุ้นพวกเนี้ย เราเอามาเปรียบเทียบดูนะครับ ซึ่งต้องดูทรงเหมือนเดิมนะ ไม่ใช่ว่าสมมตินะ สมมติว่าวันนี้ อ่า ตรงของ นกเนี่ยเขาเชียร์นะ อ่า เชียร์นกนะ เชียร์เอิร์ธเนี่ย เชียร์แจ๊ส เชียร์โมโนเนี่ย อย่าลืมนะ ไปดูก่อนนะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหใส่ตามเขาเลยนะครับ อ่ะ แต่วันนี้เท่าที่ผมดูคร่าวๆนะ ของ ของหนังสือพิมพ์ทันหุ้นนะครับ ก็จะมีเอิร์ธเนี่ยน่าสนใจนะครับ ดูเอิร์ธนะ เนี่ยอันนี้ของทันหุ้นนะครับ ผมเอาให้ดู ทันหุ้นเนี่ยเขาบอกว่าเอิร์ธเลยตรงหน้าหนังสือพิมพ์ตรงนี้เป็นเอิร์ธนะครับ อ่ะเราดูกราฟเอิร์ธนะครับ อ่าเนี่ยเอิร์ธน่าสนใจไหม เนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือน มันมันน่าจะมีแรง rebound ขึ้นนะ เอิร์ธนะ อันนี้ยังไม่ได้ดูขึ้นนะ ดูการปรับตัวแล้วเกิดภาวะ divergence นะครับ เฉยๆนะ อ่าเอิร์ธแต่มีอีกตัวหนึ่งผมไม่แน่ใจมีตัวไหนที่น่าสนใจ อันนี้ไปชน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยากรู้ว่าตรงนี้ผ่านไหมก็ต้องไปดูลักษณะของ time frame ย่อย แต่ผมยังยังยังไม่ใส่ใจเอิร์ธมากนะเดี๋ยวก่อนนะ อ่าเอิร์ธเอิร์ธอาจจะขึ้นพร้อมปรับลงก็ได้นะครับ ถ้าวันนี้เปิดกระโดด gap ขึ้นไปนะ อาจจะมีการปรับลงนะครับ เพราะว่าสัญญาณการพักตัวมาแล้วนะเอิร์ธอ่ะ อืมตอนนี้ สี่จุดสี่จุดเจ็ดศูนย์ นะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่เด็ดๆดีกว่า อ่า ตามนี้นะครับ เอิร์ธนะราคาปัจจุบัน สี่จุดเจ็ดศูนย์ ถูกไหม เราดูที่ time frame ห้า นาทีนะ time frame ห้า นาที เดี๋ยวเราต้องกลับมาดู time frame ห้า นาทีนะครับ ราคาปัจจุบัน สี่จุดเจ็ดศูนย์ ไม่เข้านะ เพราะมองว่าเป็นชุดคลื่นย่อยคลื่นสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าตอนเช้าเปิดกระโดด gap ฟึบขึ้นมานะ นะครับ ห้ามตามนะ อ่า เดี๋ยวหาแนวต้านแป๊บหนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบ เออ ถ้าเกิดใครถือมานะครับ จริงๆตรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้มันมัน สี่จุดแปดสี่สิบตังค์เลยอ่ะ หกสิบนาทีนิดนึง อืมแค่ขึ้นย่อเฉยๆนะที่มองเป็นขึ้นสุดท้ายนะครับแต่ขึ้นใหญ่เนี่ยยังไม่มีปัญหารอย่อก่อนก็ได้ตัวเนี้ยเข้าได้นะแต่ณราคาเปิดตอนเช้าเนี่ยอย่าเพิ่งตามนะครับรอย่อนิดนึงก่อนนะครับห้ามตาม สี่จุดเจ็ดศูนย์ ผมดูเดย์นิดหนึ่งดิ สี่จุดแปดสี่ อะไรเนี่ยผมมองมองมองต้านเลยนะ สี่จุดแปดสี่ นะครับต้านต้านเช้านะ ต้านเช้าเนี่ยเฉพาะเช้าเนี่ยที่เปิดขึ้นมานะครับ สี่จุดแปดศูนย์ ถึง สี่จุดแปดสี่ นะครับ อืมอย่าตามนะรอย่ออย่างเดียวนะครับรอย่อเปิดก็ปล่อยมันเปิดโดดแก๊ปไปนะครับ เนี่ยอย่างครับอย่างทันหุ้นเนี่ยเป็นของ Earth ใช่ไหม Earth ผมดูอีกตัวหนึ่งรู้สึกจะเป็นของ บี เอส บี แอล เอส หรือเปล่า <coughs> ที่น่าสนนะแป๊บนึงนะ B บี แอล เอส บี แอล เอส ทำไมไม่มีอ่ะเดี๋ยวนะ บี เอส แอล หรือเปล่า เอ้าทำไมในนี้ไม่มีอ่ะ บางจากจาก อีกตัวหนึ่งนะบางจาก บี ซี พี นะครับ บางจากดูยังยังไม่สวยนะครับเป็นไซด์เวย์นะ น้ำมันเนาะ ยู เอ็น ไอ คิว บ้าง ยู เอ็น ไอ คิว ยู เอ็น ไอ คิว ก็ ถือว่าตั้งรับนะ ถ้าเกิดจะเข้าก็คือ cut loss ที่ low เดิมนะครับเพราะขา C ยังปรับไม่จบนะเลย A B C ตรงนี้ก็ต้องมาซูมว่า C เนี่ยครบคลื่นหรือยังครับ เอ๊ผมเห็นมีตัวหนึ่งอ๋อ ซี ดับเบิลยู ที ตัวนี้น่าสนใจ ซี ดับเบิลยู ที เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย ซี ดับเบิลยู ที ผมว่าทีเด็ดนะ ตัวเนี้ย ตอนนี้ราคาสุด สี่จุดสี่สี่ ผมมองว่าปรับตรงนี้อาจจะปรับสุดแล้วนะครับผมวัดฟิโบนิดนึง ถ้าพักสี่ใช่ไหม ขึ้นไป เออเกิน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นี้ปรับแบบ flat แน่ flat ประเภทไหนเนี่ยอาจจะเป็น elongate flat ก็ต้องกลับฟิโบวัดที่ขา B ถูกป่ะ elongate flat ก็จะมีความยาวตั้งแต่เท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง เอ๊ะแต่นี่ไม่ถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง นี่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราต้องมาดูตรง C นี่อีกว่าในจีนการเคลื่อนที่ของห้าคลื่นหรือเปล่าอ่าเห็นไหมได้ไอเดียละ ก็ดูที่ time frame เล็กสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ กำลัง rebound สี่หรือเปล่าเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ กำลัง rebound สี่นะผมมองหนึ่ง สอง สาม สี่อาจจะกำลัง rebound สี่ เห็นหนึ่งแล้ว prove หาสาม ปึ๊บกับ Fibo ลงปึ๊บเห็นไหม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดี wave สาม โอเคโอเคโอเคอาจจะ rebound แล้วครับฉะนั้นการที่ตรงนี้ confirm ว่าปรับลงจบเนี่ยมันต้องมากินหัวหนึ่งนะก็คือแถว ห้าจุด ห้าเก้า หรือหกบาทหรือว่า ห้าจุดสามเก้า แถวเนี้ยถ้าขึ้นมากินนะถือว่าจบเลย นะครับถือว่าจบขาลงแล้ว แล้ว ซี ดับเบิลยู ที น่าสนใจนะ สี่จุดสี่ ราคาปัจจุบัน สี่จุดสี่ เดี๋ยวผมใส่ นะครับต้านนะครับ สี่จุดห้า นะครับ เดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะขอฟังผมบ่นแป๊บหนึ่งนะ นี่ไง สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ พอดี กับฟิโบขึ้น C สี่จุดหกหก อ่ะเดี๋ยวผมใส่โน้ตแพดแป๊บหนึ่งนะ อ่า ซี ดับเบิลยู ที ผมว่ามองสวยนะ เช้านี้อาจจะมีแรงดีดขึ้นมาต้านแรกที่ สี่จุดห้าสาม เลยก็ได้นะครับ ราคาปัจจุบัน สี่จุดสี่สี่ เนาะ มองปรับลงเนี่ยยังไม่จบนะ เพราะว่าผมมองในนี้มีแค่สามคลื่นกำลัง rebound สี่ สี่จะเป็น A เป็น B เป็น C ดีขึ้นไปนะครับ อ่า นะครับ ถ้าเกิดตรงเนี้ย ถ้าผมมองตรงนี้ สาม สี่ ใช่ไหม ต้องมี new low ทำห้าใช่ปะ แต่ถ้าเกิดมันไม่มีห้าลงมาล่ะ ฉะนั้นราคาต้องขึ้นไปเลยครับ ทำลายข้อขัดแย้งของผมได้ที่ราคาก็คือ ห้าจุดสามหก นะครับ ก็คือตรงหัวหนึ่งเนี่ย ตรงเนี้ย ห้าจุดสามหก ห้าจุดเจ็ดสี่ และตรงนี้ครับ ห้าจุดเก้าศูนย์ ตัวนี้ ห้าจุดเก้าศูนย์ ยิ่ง confirm เพราะราคาจะทำอะไรครับ higher high ละ ไม่ทำ low ไม่ทำ low lower low แล้วนะครับ ตัวนี้นะ เออ ตัวนี้ก็คือจะเป็น หนึ่ง สอง คือจะเป็นฐาน wave สอง ตัวเนี้ย ห้าจุดเก้าศูนย์ จะเป็นตัว confirm ที่ชัดเจนนะครับ ฉะนั้นตอนเช้าเนี่ยแผนการเทรดของเราก็คือ เดี๋ยวผมหาจังหวะเข้าซื้อตอน เอ โอ ที เลยก็ได้นะ สี่จุดสี่ศูนย์ ตรงเนี้ย นะครับ แล้วก็ take profit สั้นๆนะครับ สี่จุดห้าสาม สี่จุดหกเจ็ด หรือว่า สี่จุดแปดศูนย์ สี่จุดห้าสาม อ่ะ ตัวนี้ให้ผลว่า สี่จุดห้าสาม เพราะว่าตรงนี้เป็นแนวขอบ gap นะครับ ของ Fibo ออกก่อน ตัวเนี้ย สี่จุดห้าสาม แล้วก็ สี่ ตรงนี้ สี่จุดหกหก หรือ สี่จุดหกเจ็ด เนี่ยแหละ นะครับ และอีกแนวหนึ่งก็คือ สี่จุดแปดศูนย์ คือบนนี้เลย นะครับ อืม เนาะ ซี ดับเบิลยู ที น่าสนใจนะ ผมให้ให้ไฮไลท์ตรงนี้นะ ซี ดับเบิลยู ที Earth ไม่ใช่จังหวะเข้าซื้อนะครับ Earth จะเป็นตัวจะจะส่วนเทรนนะ อย่าเพิ่งสนใจนะ Earth นะครับ ก็ตามคำคำแนะนำของเราตรงนี้ก่อน อ่ะ มีตัวไหนอีกนะฮะ มาดูของตัวข่าวของของหนังสือพิมพ์อีก <coughs> ข่าวหุ้นบ้างนะครับ มาดูซิเขามีอะไรหลอกเราบ้าง เขาบอกว่ามีนกนะ นกน่าสนใจนะครับ พิกเกมนะครับ ดูนกดูนก ถ้านกดูจาก time frame day นะครับ สัญญาณการ rebound ระยะสั้นมานะ นกเนี่ยเก็งกำไรได้นะ สั้นๆนะ แค่สั้นๆบอกไว้ก่อนนะนกอ่ะ เพราะเทรนหลักยังเป็นเทรนขาลงนะครับเลยยังไม่รู้ว่าปรับจบหรือเปล่าหรือยังนะ ถ้าจะเข้านะ ราคา หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ตรงนี้เข้าได้นะ นกอ่ะ ขายที่ สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ผมดูห้านาทีนิดหนึ่ง สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ดู day เหตุผลที่มองว่าน่าจะเกิดการ rebound ระยะสั้นนะครับหนึ่งภาวะการเกิด divergence จากขึ้นที่ย่อยเนี่ยมาละ นะครับสองราคาห่างจากเส้น อี เอ็ม เอ ห้าวันนะครับ อาจจะ take profit สั้นๆที่ สิบเอ็ดจุด สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ นะครับผมดูสองร้อยสี่สิบนาทีนิดนึงสองร้อยสี่สิบนาทีก็ถือว่าอันตรายนะเพราะมันขึ้นทดสอบ อี เอ็ม เอ ห้าวันแล้วมันไม่ผ่านนะ อืม แต่ผมว่าลุ้นได้นกอะลุ้นได้เก็งกำไรระยะสั้นตอนตลาดเปิดนะครับอยู่ทาง frame day นี่แหละนกนะ เนี่ยผมมองว่ายังไงกันราคาก็ขึ้นขึ้นมาทดสอบเส้น อี เอ็ม เอ สีเขียวนะครับ ตรง สิบเอ็ดจุดหกสาม นะครับเดี๋ยวผมใส่ notepad เป็นแผนการแป๊บหนึ่งนะครับ นกนะครับ ตอนนี้ราคา สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ เนาะมอง rebound สั้นๆย้ำว่าเป็นเทรนขาลงนะนะครับเข้าซื้อได้แต่ต้องขาย สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ สิบเอ็ดจุดหกหก แค่นี้พอนะครับพอก่อนนะครับถ้าเกิดผ่าน สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ ถึง สิบเอ็ดจุดหกหก ได้เนี่ยมันจะมีแนวขอบ gap อีกแนวหนึ่ง นะครับแถว สิบสองจุดสามสาม สิบสองจุดเจ็ดศูนย์ อู้ทำไมห่างกันเยอะจัง ผมวัดฟิโบนิดหนึ่งถ้าตรงนี้สุดคลื่นแล้วนะ เราต้องนับคลื่นสิ ทำนะฮะ นี่วัดจากคลื่นนี้นะฮะ ตัวนี้ ถ้าตัวนี้มันสุดแล้วนะเดี๋ยวก็จะมีแนวต้านแถวสิบ สิบสอง สิบ สิบสองจุดหกสอง อ่าตัวนี้ก็ สิบสองจุดหกสอง ได้เหมือนกัน หนึ่งสองจุดหกสอง แถวนี้นะ กรณีสอง สองกรณีเนี่ยแนวขอบแก๊ปเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อราคาต้อง ต้าน ขายไม่ใช่ตายนะครับ ต้องผ่านสองตัวนี้ก่อนนะ สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ ถึง สิบเอ็ดจุดหกหก ไปได้นะครับย้ำนะครับนก ไม่ถือยาวนะครับ rebound แค่สั้นๆนะครับ อืม โอเคไหม มีสามตัวนี้เนาะ อ่ามาดูตอนตลาดเปิดแล้วนะครับตอนนี้ สิบโมงห้าสิบเอ็ดนาทีเนาะโอเคนกก็ rebound ตามที่เราวิเคราะห์ไว้พอดีเลยนะครับตอนนี้ชนแนวต้านที่ สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ พอดีเลยเนาะที่เราวิเคราะห์ไว้นะครับนกนะครับราคาปัจจุบันตอนที่เราวิเคราะห์ตอนตลาดยังไม่เปิดนะครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ มอง rebound สั้นๆนะครับนะครับขายออกที่ สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ ก่อนอ่านะครับฉะนั้นพี่ๆคนไหนที่ที่เทรดตาม ตามกันมาตั้งแต่เมื่อวานของนกนะเน้น rebound ขายตรงนี้ก่อนนะครับพี่ ขายกันก่อนนะครับเออ นะครับตอนนี้ สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ แล้ว take profit ออกก่อนนะครับ อ่าแต่พี่คนไหนก็เหลือสักสักนิดนึงเนาะเศษหนึ่งส่วนสี่นะนะไว้ลุ้นต้านถัดไปนะครับของนกก็ได้เพราะในส่วนตัวมอง rebound นะ มอง rebound ก่อน นะครับ ตอนนี้นกนะอ่ะมีตัวไหนบ้าง ต่อไปมาตัว ซี ดับเบิลยู ที บ้างนะครับ ซี ดับเบิลยู ที อ่า ซี ดับเบิลยู ที นะครับ ราคาก็ดีดขึ้นบวกชัดเจนเลยนะ เราวิเคราะห์ไว้ว่า ซี ดับเบิลยู ที ที่ time frame สองร้อยสี่สิบ นาทีเนี่ย ราคาปัจจุบันที่ สี่จุดสี่สี่ ถูกไหม ในส่วนตัวเนี่ยยังมองว่าปรับลงยังไม่จบนะ แต่ระยะสั้นเนี่ยอาจจะมี rebound ขึ้นก่อนนะครับ ฉะนั้นให้แนวต้านที่ สี่จุดห้าสาม ถูกไหม สี่จุดหกเจ็ด สี่จุดแปดศูนย์ แถวเนี้ยนะครับ ตอนที่เราวิเคราะห์ก็คือ สี่จุดสี่สี่ ตอนนี้ราคามาที่ สี่จุดห้าศูนย์ เรียบร้อยแล้ว โอเคเนาะ เออ เห็นไหมครับ ราคาก็บวกขึ้นมาชัดเจนนะครับ ตรงนี้ของ ซี ดับเบิลยู ที นะครับ อ่ะ มาดูของ Earth บ้าง Earth ราคาปัจจุบันที่เราวิเคราะห์ สี่จุดเจ็ดศูนย์ ไม่ควรเข้านะ ผมบอกว่าไม่ควรเข้า เพราะว่าคลื่นย่อยเนี่ย เป็นคลื่นสุดท้ายพร้อมปรับลงแล้วนะครับ หรืออาจจะกระโดดเปิด gap ก็ได้นะ แต่ก็ห้ามเข้า อ่ะ เรามาดูกันนะครับ อ่า ซี ดับเบิลยู ที มาแล้วครับ สี่จุดห้าสอง มาแล้วครับ สี่จุดห้าสอง แล้วฮะ คือ สี่จุดห้าสาม คงไม่มีเนาะ สี่จุดห้าสาม ไม่มี เพราะว่ามันเป็นช่อง bid กับ ask นะครับ มันจะห้าสอง ต้านถัดไปมอง สี่จุดหกสอง เลยนะครับ เนี่ย เนี่ย หกสอง ย่อยๆ นี่ก่อน สี่จุดหกสอง สี่จุดหกเจ็ด สี่จุดแปดศูนย์ นะครับ ตามลำดับเลยนะ ของ ซี ดับเบิลยู ที นะครับ อืม โอเค พี่ๆ คนไหนเทรดมาก็มองแนวต้านตรงนี้นะครับ จะรู้ว่าได้ยังไงมันจะขึ้นไปอยู่ต้านต้านไหนนะครับ เข้าไปแล้วลักษณะของ time frame เล็กนะครับ ดูว่าเคลื่อนที่ครบห้าคลื่นตาม Elliott Wave ไหมเกิดสัญญาณของการพักตัวลงหรือเปล่า แบบนั้นแหละ ค่อย take profit ออกก่อนนะครับ ซี ดับเบิลยู ที นะครับ เพราะว่า ซี ดับเบิลยู ที ยังยังไม่ confirm นะว่าการ rebound ขึ้นเนี่ย จะเป็น rebound เพราะจบจากตรง สามจุดแปดห้า หรือเปล่า rebound ขึ้นลงต่อก็ได้นะครับ ซี ดับเบิลยู ที เพราะขึ้นใหญ่เลย เรามองว่าขา C ตรงนี้ยังขึ้นที่ไม่ครบคลื่นนะครับ อ่า ต่อมา Earth บ้างนะ Earth เราดูที่ราคาปัจจุบัน สี่จุดเจ็ดศูนย์ นะ ผมย้ำนะครับว่าไม่ควรเข้านะ ไม่ควรเข้า อ่า ซี ดับเบิลยู ที นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ซี ดับเบิลยู ที ซี ดับเบิลยู ที นะ Earth นะ Earth นะ ผมบอกว่าไม่ควรเข้านะ อ่ะ อ่า ดู Earth นะครับ Earth ตอนที่เราวิเคราะห์คือ สี่จุดเจ็ดศูนย์ แท่งไหนเอ่ย หาแท่งก่อน นี่ก็ปรับมายังปรับไม่ชัดเจนนะ แต่ส่วนตัวก็ยังไม่น่า ยัง ยัง ยังไม่ควรเข้านะครับ วันนี้วันที่หนึ่งเนาะ ก็คือน่าจะเป็นแท่งนี้ แท่งนี้ อ่า นะครับ สี่จุดเจ็ดศูนย์ คือแท่งนี้แหละ ถูกไหมครับ ตอนที่เราวิเคราะห์นะ ไม่ควรเข้าเพราะมองว่าน่าจะเกิดการปรับลงนะครับ เพราะว่ามองว่าน่าจะเป็นชุดคลื่นของชุดสุดท้ายละ ของคลื่นเล็กนะ นะครับ เออ ตอนนี้ก็ปรับลงมาจากเราวิเคราะห์ สี่จุดเจ็ดศูนย์ ตรงนี้ สี่จุดหกหก แล้วเห็นไหม ปรับลงมาชัดเจนนะครับ อ้าว เริ่มดีขึ้น แต่อย่าเพิ่งไปสนใจนะครับ รอปรับให้ชัดเจนก่อน ค่อยตามนะครับ โอเคนะครับ ผมไม่ได้เข้าตัวไหนเลยนะ พอดีส่งซิก ส่งซิกนะครับ คุยกับพี่ๆนักลงทุนเนาะ ทั้งลูกศิษย์ทั้ง ทั้งพี่ๆที่มาปรึกษาเรื่องการลงทุนนะครับ ก็มีนกของ ซี ดับเบิลยู ที นี่แหละ อ่า นะครับ สองตัวที่ ที่ ที่ ที่ลุ้นนะ แต่นกเนี่ยลุ้น rebound ระยะสั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวดูต่อเนาะ ตอนตลาด สัก เดี๋ยวผมหาจังหวะ มีหุ้นตัวไหนที่ผมเข้าเก็งกำไรเดี๋ยวผมอัดวิดีโอนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวแชร์กันอีกทีหนึ่งนะครับ เอาละครับมาดูช่วง ตลาดปิดนะครับท้ายตลาดตอน ห้าโมงสี่สิบสามนาทีดูตรงที่เราวิเคราะห์ไว้นะครับ ตัว Earth ตัว ซี ดับเบิลยู ที แล้วตัวนกเนาะอ่ามาดูตัว Earth ก่อนนะครับ Earth อย่างที่เราบอกก็มองว่ายังไม่ใช่จังหวะที่ควรเข้านะครับ เพราะว่ามองเป็นคลื่นย่อยชุดสุดท้ายแล้วนะอ่าแล้วเดี๋ยวดูตลาดนะครับเฉลยเป็นยังไงก็เลื่อนกราฟไปทางขวา ฟึบอ่านะครับก็มีการปรับตัวลงมาต่ำสุดที่เท่าไหร่ครับ สองจุดสี่ สี่จุดหก สี่จุดหกสี่ ใช่ไหม อ่าประมาณ สี่จุดหกสี่ นะครับ นะครับก็มองว่าเป็นการปรับเนาะ จบหรือเปล่าเนี่ยยังยังไม่ชัดเจนนะแต่ในส่วนตัวมองมองสัญญาณการพักตัวมันมามาพร้อมหมดแล้วอะนะครับ ในภาพใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นการ rebound ขึ้นนะแต่ภาพเล็กของ ของคลื่นเล็กเนี่ยอาจจะมีการเคลื่อนที่ที่จบแล้วนะฉะนั้นอย่าเพิ่งตามเนาะของตัว Earth นะครับพี่ๆคนไหนคิดอยากจะเข้า Earth รอการปรับที่ชัดเจนก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาหาแนวรับกันอีกทีนึงนะครับวันนี้หุ้นก็เขียวหลายตัวเลยนะตัวเล็กวิ่งแรงนะครับวันนี้บวกสิบเก้าจุดเลยยกเว้นตัว Earth นี่แหละที่ผมแนะนำไปว่าไม่ควรเข้านะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาเราดูแหล่งข่าวเนี่ยตามหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยเราต้องดูทรงกราฟนะอย่าไปเชื่อเขานะว่าอะไรที่ตัวไหนที่ควรเข้าซื้อตัวไหนที่ เขาเชียร์ ว่ารับต้านอะไรเท่าไหร่ต้องมาวิเคราะห์ด้วยตัวเองนะครับ อย่าไปเชื่อเขาหมดนะ อ่าอย่างเอิร์ธเนี่ยวันนี้บวกสิบเก้าจุดเอิร์ธเนี่ยอยู่ในแดนลบตลอดเลยนะครับ อ่ะมีตัวไหนต่อครับ <coughs> ซี ดับเบิลยู ที บ้าง อ่า อ่า ซี ดับเบิลยู ที นะครับเห็นไหมราคาก็ rebound ขึ้นอ่านะครับ rebound ขึ้นทดสอบที่ห้าบาทแถวห้าบาทสี่ตังค์ห้าบาทห้าตังค์นะครับ อ่าเห็นไหม ซี ดับเบิลยู ที นะครับก็ตามที่เราวิเคราะห์ไว้ตอนเช้าเลยเนาะแต่อันนี้ขายหมูนิดนึงนะถ้าผมมองว่ามองต้านที่ สี่จุดแปดศูนย์ ตรงเนี้ย อันเนี้ยจะขายหมูนิดนึงนะครับขายหมูหน่อยเนาะ นะครับฉะนั้นก็ต้องมาดูคลื่นย่อยของ ซี ดับเบิลยู ที ด้านในนี้นะครับว่ามีการเคลื่อนที่ครบลักษณะของคลื่นภายในหรือยังอาจจะวัดจากคลื่น A ก็ได้ครับคลื่น A ของสี่นะบริเวณนี้ ถูกไหมเปลี่ยนฟิโบนะครับเป็นสีอื่น นะครับ แล้วกับฟิโบขึ้นไปก็จะได้แนวต้านที่สีแดงนะครับ ทบกับสีเขียวทบกับสีเหลือง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พอดีเห็นไหมตรงนี้เออบริเวณนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะของแนวต้านได้นะแต่ถ้าเป็นผมผมขายหมูนะตัวนี้ถ้าผมได้เข้านะแต่ผมไม่ได้เข้านะ พอดี ยุกยิกยุกยิกนะครับช่วงนี้มีพี่ๆเขาคอยถามเรื่องการลงทุนบางคนเขาติดอยู่หลายตัวเนาะเออก็ถามช่วยกันแก้ไปนะครับผมเองก็ยังติดอยู่นะครับไซเบอร์ทยอยออกอยู่ นะครับยังไม่มีเงิน ทยอยเข้าของตัวอื่นนะครับพยายามออกตัวเดิมก่อน นะครับอืมก็น่าอิจฉานะวันนี้พี่ๆคนไหนได้กำไรไปก็ยินดีด้วยนะ ซี ดับเบิลยู ที ก็ตามที่เราวิเคราะห์ไว้นะครับมีการ rebound ขึ้นแต่ตรงนี้ Take Profit ก็ เกินลักษณะของ ที พี หรือแนว แนวต้านที่เราให้ไว้ก็ขายหมูนั่นแหละเอาง่ายๆนะครับอ่ะต่อไปมาดู Earth ป่ะ Earth เอาเอิร์ธพูดไปแล้วต่อไปดูนกไปดูนกนะ อ่าดูนกนะครับนกก็ rebound ขึ้นมาตามที่เราวิเคราะห์ไปเลยนะ นะครับอ่ะน่าจะขายหมูนะผมว่านก นกตอนที่เราวิเคราะห์ตอนก็คือสิบบาทสิบตังค์เนาะตอนนี้ไปสิบบาทเก้าสิบนะครับทำจุด high สุดที่สิบสองบาทเลย นกเห็นไหม นี่ high สุด high ก็สิบสองบาทเห็นไหมครับนก เออนะครับฉะนั้นจุดที่หน้าผมหน้าแตกก็คืออ่ามองให้แนวต้านเนี่ยสั้นไปนะครับ สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ ถึง สิบเอ็ดจุดหกหก มันไปที่สิบสองบาทเลยนะครับอ่ะแต่ก็ระวังพรุ่งนี้อาจจะมี rebound ขึ้นนะครับต้านที่สิบสองบาทสิบแปดตังค์ นะครับผ่านสิบสองบาทสิบแปดตังค์ไปได้ให้ลักษณะของแนวขอบ gap ตรงนี้เลยนะครับ สิบสองจุดสามสาม สิบสองจุดหกสอง สิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง แถวนี้เลยนะ นะครับซึ่งในส่วนตัวผมผมไม่รู้ว่าในลักษณะของบริเวณเนี่ยมันเป็นการขึ้นปรับที่จบแล้วหรือยังนั่นเองนะครับ เออเห็นไหมครับฉะนั้นเนี่ยวิธีการวิเคราะห์ตามหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยแล้วก็หุ้นแต่ละตัวที่ดูทรงแล้วน่าสนใจนะครับอย่างนกกับ ซี ดับเบิลยู ที เนี่ยพี่ๆคนไหนที่ตามซิกผมนะเออก็น่าจะได้กำไรกันไปนะครับส่วนตัวเอิร์ธเห็นไหมหน้าหนังสือพิมพ์เขาก็เชียร์ตัวบัลเริ่มเลยไหมวันนี้เป็นไงครับอยู่ในแดนลบทั้งวันเลย นะครับฉะนั้นหนังสือพิมพ์ หรือเขาเขียนข่าวหรือนักวิเคราะห์อะไรอย่าไปเชื่อเขามากนะครับมาพิจารณามาวิเคราะห์ด้วยตามหลักเทคนิคตามทฤษฎีของกราฟด้วยตัวเองดีกว่า โอเคเนาะ นะครับ อ่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้มีจังหวะเข้า ทำกำไรตัวไหนนะเดี๋ยวผมจะอัดวิดีโออีกครั้งหนึ่ง นะครับพี่ๆคนไหนมีข้อสงสัยนะครับอยาก ร่วมเทรดออนไลน์ร่วมแชร์กันนะครับทักมาได้เลยนะครับหลังไมค์นะ เรามาคุยกันแชร์ความรู้กันนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ